สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สอศ.ศึกษาดูงานณสาธารณรัฐประชาชนจีน เตรียมพัฒนาหลักสูตรอาชีวะป้อนกำลังคนเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษาดูงานและหารือความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรอาชีวะให้มีความทันสมัย ทันต่อเทคโนโลยี โดยได้เข้าเยี่ยมชมแหล่งอุตสาหกรรม ณ นครฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการทำความร่วมมือด้านยานยนต์พลังงานใหม่ ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ ศูนย์อาชีวศึกษาปี้ซาน และ บี วาย ดี China สามภาคีเครือข่าย ตามแนวความคิด สอง วิทยาลัย หนึ่ง วิสาหกิจ ซึ่งเป็นแนวคิดทันสมัยและร่วมกันพัฒนาอย่างแท้จริงความร่วมมือบางส่วนได้รับการสนับสนุนจากวิสาหกิจขนาดใหญ่ของประเทศจีน เชื่อมโยงกับความร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวศึกษา เพื่อผลิตกำลังคนป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่ กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และได้กลายเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจึงได้ร่วมมือด้านการศึกษาอย่างจริงจัง และร่วมกันอบรมให้นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจ มีสมรรถนะสูงที่สามารถตอบโจทย์ ตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรม การร่วมมือในครั้งนี้จะส่งเสริมความร่วมมือเชิงลึกระหว่างทั้งสองฝ่ายในการอบรมผู้มีความสามารถระดับมืออาชีพด้านรถยนต์พลังงานใหม่โดยจะร่วมกันสร้างแพลตฟอร์มความร่วมมือและดำเนินโครงการการศึกษาและฝึกอบรมที่รอบด้านและหลายระดับ ด้วยการแบ่งปันทรัพยากรทางการศึกษาและประสบการณ์จริง เราจะมอบประสบการณ์การศึกษาที่ครอบคลุมแก่นักศึกษา อบรมพื้นฐานทางทฤษฎีและทักษะการปฏิบัติ เพื่อให้มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานใหม่เราจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อร่วมกันวิจัยและกำหนดหลักสูตรการสอน โดยมุ่งเน้นที่การบ่มเพาะความสามารถในการปฏิบัติของนักเรียน และจิตสำนึกด้านนวัตกรรม ผ่านโครงการเชิงปฏิบัติ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติ และจะอำนวยโอกาสเชิงปฏิบัติให้กับนักศึกษา เพื่อให้พวกเขาคุ้นเคยกับขั้นตอนการปฏิบัติงาน และข้อกำหนดทางเทคนิคของอุตสาหกรรม ในขณะเดียวกันเราจะมุ่งเน้นปลูกฝังจิตวิญญาณการทำงานเป็นทีม และความสามารถในการแก้ปัญหาของนักศึกษา เพื่อให้พวกเขามีความสามารถในการทำงานร่วมกัน และรับมือกับความท้าทาย มีส่วนร่วมมากขึ้นในการพัฒนาอุตสาหกรรม